ขาหมูเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำมันหน่อยๆเนื้อแน่นนุ่มหนังเนียนหนึบ ว้าวร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำอ้วนโภชนาข้าวขาหมูสามแยกถนนคนเดินอำเภอเมืองพิษณุโลกพิกัดริมถนนบรมไตรปากซอยสิบหกตรงข้ามโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกใกล้สามแยกถนนคนเดินอำเภอเมืองพิษณุโลกเป็นร้านติดริมถนนบรรยากาศสบายๆตกแต่งร้านน่านั่งราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทกับขาหมูตุ๋นเนื้อนุ่มชิ้นโตๆมันหน่อยๆเนื้อแน่นๆหนังเนียนๆนุ่มๆหนึบๆหนับๆราดด้วยน้ำขาหมูที่เคี่ยวมาจนเข้มข้นรสชาติหวานนัวกลมกล่อมบนข้าวร้อนๆนุ่มๆทานคู่ผักเครื่องเคียงคะน้าลวกกรอบผักกาดดองไข่เป็ดต้มยางมะตูมสุพจน์มาทั้งทีต้องจัดแบบพิเศษเพิ่มไส้ตุ๋นรสเด็ดราดด้วยพริกน้ำส้มสีสดใสตัดเลี่ยนแบบเข้ากันสุดๆตักข้าวพร้อมขาหมูชิ้นโตเต็มคำคำแรกถูกใจคำต่อไปสิบคะแนนเต็มทานคู่กระเทียมพริกขี้หนูจัดว่าเด็ดขอเวลาสักครู่ เรียบร้อยร้านเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น